พี่ช่างจะให้ดูนะครับน้องแมวที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังนะครับแบบนี้เราจะตัดขนสั้นให้เพื่อลดความอับชื้นนะครับ จะได้ดูแลง่ายความอับชื้นมันจะเป็นสาเหตุของโรคผิวหนังต่างๆนะครับ น้องตัวนี้น่าจะมีปัญหา ความอับชื้นสะสมเป็นเวลานานๆเพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะตัดขนนะครับ น้องจะมีขนที่ยาวปกคลุมทั่วตัวนะครับทำให้ไม่เห็นแผลผิวหนังนะครับ ตอนนี้ตัดขนสั้นให้แล้วเนี่ยเราเห็นแผลผิวหนังชัดเจนนะครับ อันนี้เราจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันให้ก่อนนะครับ แต่แค่ เป็นการบรรเทาอาการคันนะครับ แต่ควรจะพาไปหาสัตวแพทย์นะครับ เพื่อตรวจแล้วก็รักษาต่อไปนะ เพราะว่าน้องเป็นทั้งตัวเลยนะครับ นะ ต้องหาหมอถึงจะหายนะครับ โอเคครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับรีบดูการสะบัดหนึ่งยิ่งเรารับผมนะ มีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรหรือมูลนิธิต่างๆนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างอาบน้ำตัดขนให้กับน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมที่ขนยาวแล้วน้องเก็บความอับชื้นไว้ที่ผิวหนังนะครับทำให้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันทั่วทั้งตัวนะครับ อันนี้พี่ช่างใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรอาบให้นะครับ ตอนที่ตัดขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต้องให้เจ้าของพาไปรักษาต่อเนื่องนะครับ อาจจะได้ยามาให้คุณหมอตรวจดูก่อนนะครับ ว่าสาเหตุมาจากเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าอื่นๆนะครับ ขอให้น้องหายไวๆนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ 0866404443 ครับ เรามีแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของสุนัขและแมวได้ด้วยนะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0866404443 ครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ อย่าเลียมากลูกเดี๋ยวมันเป็น เนี่ยนะฮะหลายจุดเลยทีเดียวนะ ทั้งทั่วทั้งตัวเลยที่เป็นแผลผิวหนังนะครับ ขอให้น้องหายไวๆครับ